มาสิมาสิ อุ๊ย โอเคเลิศ งอ งอ งอธรรมดาที่ไหนล่ะคะ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เก็บ4จ้า
I'm special enough to be the chosen one.
สวัสดี ค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเราจะมาไต่แรงกันนะ ไปจ้า จะไปทางไหนดี ชึบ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  มาวันนี้เราจะขึ้นเป็นแพลตินัมให้ได้นะคะ <laughs> วันนี้เล่นเป็นวันอังคารนะคะ เล่นวันอังคารที่7เอ้ยที่6ค่ะทุกคน เราจะมาไต่แรงกัน มาสิมาสิ อุ๊ย โอเคเลิศ งอ งอ งอธรรมดาที่ไหนล่ะคะ เหลืออีกคนเดียวค่ะทุกคน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า พอยิงได้รู้สึกดีเลยเนาะ อยู่ไหนจ้า ฮันแน่ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เก็บ4จ้า สวยสวย สวยสวยเก็บคนเดียว มารอบที่2กันค่ะ
That was fast! Just like me.
ขอเป็นปืนนี้แล้วกันปืนที่ชอบเลยนะ เออเอาสิ ไปค่ะมาดูกันว่ารอบที่2นี้จะชนะเหมือนปืนพกไหมส่วนใหญ่นะคะปืนพกอะเลจะ ชนะนะคะแต่พอปืนธรรมดาแล้วเนี่ยแพ้นะคะ เขาโดดไปตรงนู้นแต่ว่ามัน ไกลเกินไป ต้องไปใกล้ๆไปยิงเขาใกล้ๆ อยู่ไหนแล้ว เอาเมื่อกี้เห็นเขากระโดดมาตรงนี้ อุ๊ย <laughs> อยู่ไหนแล้วจ๊ะ จะไปยิงเขาได้ใช่ไหม อยู่ไหนอะ เอ้าอยู่ข้างหลังเรา ทุกคนเราหาเขาไม่เจอ อยู่ไหน เนี่ย เขาอยู่บนบ้านแต่เขาจะต้องออกมาแน่นอน อุ๊ย โอเคค่ะชนะ เกือบไปแล้วหาเขาไม่เจอ ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย โอเคมารอบที่3กันเลยจ้า มา รอบที่3จะเป็นอย่างไรนั้น มาดูกันค่ะ ขวาหนึ่ง อุ้ย อุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่3คน ฝั่งเขาอะ อยู่ไหนอะ จะมีฝั่งนี้ไหมมัวแต่หันหลัง เดี๋ยวอ้อมไปหาเขาดีกว่าค่ะ อยู่ไหนจ้า มาหาแล้ว อุ้ยเอา อุ้ย โอเคไม่ได้ทำอะไรเลย ว้าวสวยงามค่ะ EP นี้ รอบตัดสินค่ะมาเราต้องชนะให้ได้ เราต้องชนะให้ได้เอาสเปคก็พอ การพลาดนะคะ มา รอบสุดท้ายและท้ายสุดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูมาทางนี้ดีกว่า มาให้ยิงซะดีๆ มาให้ยิงซะดีๆ อยู่ไหนอยู่ข้างบนไหม ฮันแน่ อู้ยิงหัวแบบฟุกๆยิงหัวแบบฟุกๆค่ะทุกคน โอ้ my god เกือบไปแล้วฉันเกือบไปแล้ว เกือบไปหวันแล้ว โอเคค่ะเลิศ ว้าว EP นี้ก็ชนะแบบ 4-0 เลยนะคะ สุดยอดจริงๆ โอเค อู้ยได้ MVP ด้วย โอเค เลิศอยู่นะ โอเคค่ะ EP นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย